ครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งถังน้ำนะครับผู้ใดอยากได้ถังน้ำไปไว้ใส่งานครับ ไปใส่รถอ่า น้ำลากหดอ้อยหดหยังครับนี่ ถังตัวนี้ เอาไปใส่เผาเอาเลย ลากเลย
ครับผม
ใช้งาน
เนี่ยโอ้
ราคาเท่าไหร่
ทั้งทั้งหนาเลยครับผม
ถังหนาจากมิลตัวนี้
หกมิลครับ
หกมิล
แมนข้อจนบ่ดัง
พูดได้ เออเคาะกับบ่ดัง
ปึกๆเลย สี่หมื่นห้าครับผม
เปิดราคาเท่าไหร่ สี่หมื่นห้าห่วย
อืม
พอฟังเถอะวะ
ถังสภาพดีแล้วครับ
เออคุณ
เจ็ดมาแสนกว่า
เมื่อตะตะเล็กขอบมันก็บ่แห้งต้นไหม
โอ้จ้างเขาเฮ็ดเป็นแสนครับเล็กนานี่เฮ็ดแพงแฮะ
โอ้
อืม
นี่มาเบิ่ง
ตัวต่อไปครับ
เครื่องเครื่องปลูกเครื่องปลูก โอ้ยเครื่องใส่ปุ๋ย
ตัวเนี้ยเนี่ยพ่วนผานพ่วนใส่ปุ๋ยอ้อย
ของแท้
ใส่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเจ็ดแรง
ของใหม่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเจ็ดแรง
ยี่ ยี่สิบกว่าแรงขึ้นไป
ครับผม
เท่าใด
เอ่อ
ตัวนี้ของใหม่นะครับ
ตัวนี้ของใหม่ครับยังไม่ทันได้ใส่งานครับผม สองหมื่นแปดครับซื้อมาสามหมื่นหาขายสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดเมตร
ครับผม
ใบใหม่ๆบ่ทันถือขี้ดินเลยวะ สองหมื่นแปดพันบาทนะครับคู่ปตาบันดุงพะนะ ซื้อมาจากบันดุงจน มาชุดด้านหน้าของฟอร์ด ชุดด้านหน้าฟอร์ดเท่าไหร่ จัดโปรโมชั่น
อืม
ชุดด้านหน้าฟอร์ด
จุลนาพอร์ตโปรโมชั่นหมื่นแปดบ่ขายเอาไปหมื่นสามพอ
หมื่นสามพัน
ของของซีเอ็มที่มีสองชุดเลย
ของซี เอ็ม ที มีสองชุดอ่ะ
ให้ยังหลี
อันนี้เครื่องปลูกสีกำแพงแสนล่องใหญ่โรยล่องเล็ก
ลองเลิกปลูกเลิกลองยี่สิบ
ล่องยี่สิบเซน
ขาดไง
ถาดใหญ่
ครับผมสี่หมื่นเอา
สี่หมื่นบาท
สี่หมื่นหาบ่ขายเอาสี่หมื่นพอ
อืมสี่หมื่นบาท
ครับผม
ตัวนี้พันสาม
ผ่านสามใครยังหลี
ใครแห่งดี
โค้งสี่
โค้งสี่พันสาม
ใบเต็มลูกปืนแน่นๆ
อืม
สี่หมื่นหาว่าขายไปสี่หมื่นถวนเอา
สี่หมื่นถวน
ครับผม
อันนี้เผาสิบล้อ
เอาสิบล้อ
ชุดละ
แปดพัน
แปดพันบาทครับ
ครับผม
อืมยกไปใส่ผู้ใดเฮ็ดซาลีลาก
ไปใส่ กลับเลย
ลากรถ ลากรถไอ้ถังน้ำรถหยัง
รถทางหน้ารถยังริปเปอร์
อันนี้ริปเปอร์ของแท้
เอาแค่หาหมื่นหาครับ
แท้ห้าง
ซื้อไม้แสนกว่า
เออแท้ห้าง
แค่หาง
อืม
ซื้อไม้แสนกว่าเอาไปหาหมื่นหา
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
ตัวนี้เครื่องปลูก
เครื่องพ่วนรถรถใหญ่รถรถ
เออเครื่องเครื่องพ่วนใส่ปุ๋ย
เออหาสิบแรง
มีมอเตอร์พร้อม
หาสิบแรงหกสิบแรงขึ้นไป
เออหาสิบแรงหกสิบแรงใส่ได้หมด
มีมอเตอร์ปั่นปุ๋ย
มีมอเตอร์ปั่นปุ๋ยพร้อม
ใส่ปุ๋ยแปดใบ
อืมแปดใบ
ซื้อมากก็ซื้อไม้มาก
กบ เบิกเบิกออกแล้วกบพร้อม
ซื้อไม้มากเกือบเจ็ดหมื่นครับ
แมน
เอาไปสามหมื่นหาพอ
สามหมื่นห้า
ครับผม
อันนี้เครื่องปลูก
เครื่องปลูกโอ้ตัวนี้ใส่บ่ทันถึงสองร้อยไร่เลยครับ
เคเค
เคเคบันโป่ง
เคเคบ้านโป่ง
บ่ทันถึงสองร้อยไร่
ล่องจักเส้น
ของสามสิบ
ล่องสามสิบล่องคู่บ่
สภาพ สภาพเขาเก็บลองคู
จู่
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ครับผม
อันนี้รถถัง
ถังน้ำงามๆสวยๆถังน้ำมัน
ถังน้ำ อืม
สภาพดีเลย
เอาเอารถมาหลากเอาได้เลย
ครับแสนสองบ่ขายดอกเอาไปเจ็ดหมื่นพอ
เจ็ดหมื่นบาท
ครับผม มา
อันนี้ถังน้ำ
อันนี้ก็ถังน้ำหมื่นลิตร
หมื่นลิตร
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันบาท
ครับผมมาหอมมาถึงมาคุยกัน
ยกใส่รถให้เลยเอารถสิบล้อมาใส่เอา
ยกใส่รถ ครับสิบล้อมาใส่เอา
เออ นี่บาอ้อย
นี่บ้าอ้อย มันจะหอดหนาอ้อยเลยครับพี่น้อง
เออบาอ้อยใส่สิบล้อเด้อผู้ใด
ใส่สิบล้อ
สิไปเฮ็ดใส่นี่บ่ต้องเฮ็ดนี่
บ่ต้องเฮ็ดมาเอาไปใส่เลย
ยกไปซุบกึบเลย
กันซากว่านี้เรื่องสุจี
เออซาก็นี่อาจจะบ่ทัน
อาจจะบ่ท่านอาจจะบ่ขายเพราะว่ามันจะจ่อคนอ้อยแล้ว
เออ จอคนอ้อยแล้วก็ยกใส่เลย
ยกใส่เลยครับ
มีตุ๊กตาลมลุกความ
เฮ็ดสี่หมื่นห้าเอาไปสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
เอาภายในอาทิตย์นี้
เออ
เอา
แม่รถคู่ตาน้อยพุ่นเด้
ก็แต่หน่อยขายเอาบ่
คู่ตาน้อยนี่จักบาทนี่พาเพิ่นอยากได้มีคนอยากได้ไปเขาหัวเขาสวน นี่คู่ตาน้อยพร้อมพร้อมสลี
โอ้เอ่อ ความสลีแปดหมื่นห้า
พร้อมสลีแปดหมื่นหาด้วยครับคู่ตาอาที่
ครับใส่สลีพร้อมอืม
เครื่องอาที่ยังดีตัวนี้แม่
อาที่ยังดี แปดหมื่นห้าครับ
นี่ นั่งขับครับบ่ต้องไปบ่ต้องไปไอ้เดินตามคือเก่า
ครับผม
เอาไปสูบน้ำก็ง่าย
ไปสู่หน้าง่าย
เนาะนี่ใส่ข้างหน้าเลย
อืม
เลียนหอดสระพร้อมนี่สระน้ำ
จ้าพร้อม
แปดหมื่น
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าบาท
มาหอนมา
โอ้แปดหมื่นห้าพันบาท
มาหอนมาถึงมาคุยกัน
มาหอนมาถึงมาคุยกันแปดหมื่นห้าพันบาทด้วยครับเด้อ
เจ้าของเจ้าของคุยง่ายอยากขาย
เอออยากขายอยากขาย
อืม
รถนั่งขับด้วยครับได้ซาลีพร้อม
รถครับได้ใส่สลีพร้อมครับ
นี่ได้ซาลีพร้อม
เรียนสองตันเออใส่ลืมแบกได้สองสามตัน
เผาหกล้อซ้ำ เล็กเล็กเล็กทั้งคัน
เอกตั้งขั้น
อืมแปดหมื่นห้าพันบาทมา
แปดหมื่นห้าพันบาทครับผม
นี่ถูก
ผมมาคุยกัน
อยู่เดินบ้านนี่อยากได้หยังเสียวเลย
มาให้เสียเลยมาหอดนี่เสียเลยครับ
อืม บ่ขายตะลูกกับเมีย
เออไปขายเลย เออ
<laughs> อันนี้ห้าอยากได้เลยนี่ขายบ่นี่
โอ้ย
ห้ามีคนอยากได้นี่
ไว้แต่พดไหวนะครับผม
โอ้ไว้แต่คนอ้อยอัน
ไว้แต่พดน้ำอ้อย
ทางว่าเสียวเลยเนาะอยากได้อันใด
ขายเพิ่นเดียวไปหาซื้อมาขึ้นกันจีโอ้ย อืม
โอ้อันนี้มาเบิ่งถังน้ำ
มาเบิ่งถังน้ำ
ถังน้ำถังน้ำ
ครับ
ถึกๆนี่แม่โอ้
เอาเลย
เท่าไหร่ตัวนี้
สองพันห้า
สองพันห้า
ครับ
ได้โค้งเหล็กพร้อม
วงเล็กวงเรียบร้อย
อืมอันนี้เครื่องตัดหญ้ายังบ่ทันมีคนเอาผู้ใดถามไว้แหมลืมว่ามันยังอยู่ไหม
เครื่องเครื่อง ครับ เอาทุนขึ้นหมื่นแปด
หมื่นแปด
ครับ
หมื่นแปดพันบาท
หมื่นแปดพันบาทครับผม
อันนี้ชุดดัน
ให้หลี
ใครยังดีของรถฟอร์ดหมื่นสาม
หมื่นสาม หมื่นสาม ครับ
อืม
ขายถือได้อยุ่หนึ่งไม่ได้ขายแพงขายถืออย่างเดียวครับผม
เออขายถือ
ได้แจกแถมเลย
รถแรกแจกแถม
ครับผม
รถไถจอห์นเดียร์ยังยังอยู่ด้วยครับเด้อเนี่ย รถไถจอห์นเดียร์หาหกหนึ่งหาครับ สี่แสนบาท
สี่แสนบาท
เออรถฟอร์ดเท่าไรก่อน รถฟอร์ดเท่าไรก่อน
รถไถฟอร์ด ว่าหันเจ้า แสนแปดเอาไปสิบห้าหาพ่อ
เออสิบ
จอนเดียสี่แสน
สิบห้าจอห์นเดียสี่แสนในอุปกรณ์หน้าหลัง
เก็บ หน้าหลัง
เออ
รถไถตะกี้ ห้องห้องหาแสนหาเนาะเอาไปสี่แสนพ่อ
สี่แสนบาทครับได้อุปกรณ์หน้าหลังเด้อ
ซื้อไม่กับล่างพ่อ หน้าหลัง
ด้านหน้าผ่านหลัง
รถรถไถฟอร์ด
สี่แสนบาทอันนี้รถไถฟอร์ดผ่านเต็มๆเลยนี่
ขวานเต็มๆเลยพีที
ของประโยชน์แท็กเตอร์
อยู่แท็กเตอร์ด้านหน้า ที่ที่ลำละลาย
ใบเต็ม ทีทีลำนาลายเด้อด้านหน้าตัวนี้เป็นฟอร์ด
เบสเต็ม ตะกี้ห้องขายแสนแปดเอาไปสิบห้าแปดพันพอเอา
สิบห้าแปดพันครับ
ครับเอา
แสนห้าหมื่นแปดพันบาท
เออ เอา
แต่อุปกรณ์หน้าหลัง
ให้พี่น้องเช่าให้อ้อยเช่าให้มันเอาไปใส่กันเนี้ย
เออ จังน้อยนี่เกี่ยวเขาแล้วนี่ หาบ่ทันดิอาจจะบ่ขาย
เนี่ย
ฟอร์ด หาพันที่หาบ่
เออ
นี่เลยครับผู้ใดหารถฟอร์ดไว้ ใส่งาน ด่วนเลย ลดราคา ซ้ำนี่ครับนี่
อืม
เอกสารซื้อขายด้วยครับตัวนี้ เครื่องดี ปั๊มดี
เครื่องที่เด้เครื่องนี้ปั๊มนี้ครับ
เครื่องดีปั๊มดี
ใส่กันนะ
เบิ้ง รถใส่งานปกติเด้อครับเด้อ
ครับสวัสดีครับผม
เบิ้งเสือที่หาครับนี่ ผู้ใดถามนั่น มาเอาเลยครับนี่
เลยครับ
เออรถใส่งานได้ปกติ นี่
เอารถไปจอดของหัวหน้าล่างแล้วไป
เบิ้งเครื่อง
เอาไปจอดของพูด
สุดยอดสุดยอด โอ้ ด้านหน้าที่ที่เฟื่อนตัวนี้ไหม
มีขาขางไว้เดี๋ยวมันก็ยังโม่เนาะ
อ่ะผู้ใดสนใจ ยิงกลางมาหน่อยครับ
กลางมาเลยครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันบาทเอกสารซื้อขาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ